สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทุกคนหาเงินเข้า True Money Wallet นะครับผมจากการรับซองอังเปา True Money Wallet นั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับผมที่สนใจนะครับผมก็แนะนำนะครับดูคลิปนี้จนจบเลยนะครับเพราะว่าผมก็จะสอนแบบละเอียดเลยนั่นเองนะครับผมว่าต้องทำยังไงนะครับ นี่นะครับทุกคนเพียงแค่เรานะครับผมทำการกรอกเบอร์ True Money Wallet ของเราตรงนี้นะครับจำนวน 10 ตัวนะครับผมเสร็จแล้วก็กดรับซองเลยนะครับเราก็จะได้รับเป็น True Money Wallet มาแล้วนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่สนใจนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันก่อนเลยนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับผมทุกคนนะครับผมก็ต้องมีแอปพลิเคชัน Line ก่อนนะครับผมหลายๆคนก็อาจจะมีแล้วนั่นเองนะครับสำหรับแอปพลิเคชัน Line นะครับเพราะว่าส่วนมากคนไทยนะครับผมก็ใช้กันเองนะครับใครที่ยังไม่มีนะครับผมก็สามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับผมที่ Play Store เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับผมกดเปิดไปเลยนะครับแล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะครับผมมาเพิ่มเพื่อนตรงนี้นะครับทุกคนที่เป็นรูปคนนะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับเสร็จแล้วก็มากดแว่นขยายตรงนี้นะครับทุกคนนี่นะครับกดไปเลยนะ เสร็จแล้วนะครับผมก็มาพิมพ์นะครับผมค้นหา ID ตามนี้นะครับ @554 นี่นะครับผม I C M Y แล้วก็ Z นี่นะครับพิมพ์ตามนี้นะครับทุกคนต้องพิมพ์ให้ถูกด้วยนะครับผมไม่งั้นก็จะไม่ค้นหาขึ้นเองนะครับหรือว่าค้นหาผิดนะครับก็จะ stop ไว้นะครับผมหรือว่าเขียนไว้ก็ได้นะครับเสร็จแล้วนะครับทุกคนก็กดแว่นขยายตรงนี้ไปเลยนะครับผมนี่นะครับ หลังจากนะครับผมที่เรากดแว่นขยายเสร็จแล้วนะครับก็จะเห็นนี่นะครับผมเป็นแชทของ True Money Wallet นั่นเองนะครับทุกคนกดแชทไปได้เลยนะครับผมเพื่อนๆแล้วก็กดแชทแบบนี้ไปได้เลยนะครับหลังจากนะครับผมที่เราเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะมีข้อความขึ้นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ขึ้นนะครับผมสามารถมาพิมพ์สวัสดีได้นะครับผมหรือว่าพิมพ์อะไรไปก็ได้นะครับ นี่นะครับทุกคนพิมพ์ไปได้นะครับเสร็จแล้วนะครับผมข้อความมันก็จะขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาอ่านรายละเอียดกันก่อนได้นะครับสวัสดีนะครับผมขอบคุณที่เป็นเพื่อนกับกิจกรรม Wallet นะครับรายนี้นะครับผมสำหรับกิจกรรมนะครับผมสุ่มนะครับซอง Wallet ฟรีของช่องบวร X2 แล้วก็ BNX2 นะครับทุกคนต้องดูคลิปที่สอนให้จบเพราะในคลิปจะบอกทุกอย่างไว้หมดแล้วห้ามกอคลิปเด็ดขาดใครกอคลิปก็ถือว่าพลาดเองแล้ว keyword จะเปลี่ยนใหม่ทุก EP อ่านให้จบทุกคนจะได้เข้าใจนะครับก็นะครับทุกคนผมก็คือดูคลิปนี้จนจบนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาสอนนะครับว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับหลายๆคนนะครับผมที่เคยทำก็อาจจะรู้แล้วนะครับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็จะไม่รู้นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีนะครับผมกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มทาง Facebook นะครับของ True Money Wallet ต่างๆใครที่สนใจนะครับผมอยากเข้าร่วมกลุ่มก็สามารถนะครับผมเข้ากลุ่มตรงนี้ไปได้นะครับก็คือนะครับทุกคนเดี๋ยวผมนะครับผมก็จะเป็นคนบอก keyword นะครับผมให้ท่านผู้ชมนะครับมาพิมพ์ที่ช่องพิมพ์ตรงนี้นะครับถ้าพิมพ์ไปแล้วนะครับผมพิมพ์ถูกพิมพ์ครบทุกตัวตามที่ผมได้บอกไปนะครับหลังจากที่เรากดส่งไปนะครับก็จะมีข้อความตอบกลับอัตโนมัติมานะครับผมเป็นซองอังเปา True Money นั่นเองนะครับ แล้วก็นะครับผมให้เห็นตรงนี้นะครับ ทุกคนนี่นะครับดูคลิปจบแล้ว keyword คืออะไรนะครับถ้าพิมพ์ผิดนะครับผมข้อความจะขึ้นซ้ำๆเดิมๆนะครับแล้ว keyword จะเปลี่ยนใหม่ทุก EP ทุกคนต้องติดตามด้วยนะครับก็คือนะครับผมตามที่ผมบอกไปนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับผมมาพิมพ์ข้อความนะครับผมที่ช่องพิมพ์ตรงนี้นะครับแล้วก็ต้องพิมพ์ให้ถูกให้ครบทุกตัวนะครับผิดนะครับผมมันจะไม่มีลิงก์ซองเปล่านั่นเองนะ
ก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกันแล้วนั่นเองนะครับ เวลาที่ผมมาบอก keyword ใน EP นี้นะครับผมว่าคืออะไรนะครับ ก็สามารถนะครับผมพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะ B N X M B B N N แล้วก็ TV นี่นะครับผมสำหรับ keyword ใน EP นี้นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ทุกคนมีตัวเลขตัวสุดท้ายด้วยนะครับ ทุกคนนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมเป็นเลข 1 ถึงเลข 15 นะครับ ที่ผมใส่ตัวเลขต่อท้ายไว้ก็เพราะว่าให้คนสำหรับที่ดูคลิปจนจบนั่นเองนะครับ ผมจะได้เข้าใจนะครับ อย่าลืมนะครับ มีตัวเลขต่อท้ายเลข 1 ถึงเลข 15 นะ ตอนนี้ผมใส่ตัวเลขต่อท้ายไปแล้วนะครับ ทุกคนอย่าลืมนะครับ ทุกคนก็ถ้าถูกเป๊ะนะครับ กดส่งไป เห็นไหมครับผมว่ามันจะมีนะครับผมเป็นลิงก์สีฟ้าตรงนี้หน้านะครับ เราสามารถนะครับผมรับได้เลยนะครับ แล้วก็นะครับทุกคนมีซองที่ 2 สามารถอ่านรายละเอียดด้านบนได้เลยนั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่ได้เท่าไหร่อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ มีนะครับผมทุกวันพุธและก็วันอาทิตย์นั่นเองนะครับ นี่นะครับผมทุกวันพุธและวันอาทิตย์ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะ แล้วสำหรับใครที่ไม่ทันเลยไม่เป็นไรนะครับผมสามารถเข้ามาทำกิจกรรมใน True Money ได้นะครับ ตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับ ที่เป็นรูปตัวการ์ตูนสีฟ้านั่นเองนะ เสร็จแล้วนะครับผมมันก็จะพาเราเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ที่ผมจะเป็นแนะนำนะครับ ผมก็จะเป็นการเช็คอินทุกวันตรงนี้นะครับ การเช็คอินนะครับเราจะได้รับเป็นของรางวัลต่างๆนะครับ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นบัตรกำนัลบัตรส่วนลดต่างๆ หรือว่าจะเป็น Wallet ด้วยนะครับเช็คอินมาถึงวันที่ 6 นะครับ เราจะได้นะครับผม 0.5 THB นะครับผมก็คือ 0.5 วอนะครับ จนถึงวันที่ 9 วันที่ 10 เราจะได้วันละ 1 วอนะครับ กดเช็คอินตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ หลากหลายให้เราเล่นมากมายนะครับ แต่ที่อัปเดตมาใหม่นะครับ ผมก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ก็ทาง True Money Wallet นะครับผมเขามีรางวัลนะครับ ผมมาให้เราลุ้นด้วยนั่นเองนะครับ ผมตรงนี้ลองมาศึกษาเล่นกันดูได้นะครับ ทุกคน ที่สำคัญเลยนะครับ ผมที่ผมจะบอกก็คือการกดกระดิ่งนั่นเองนะครับ จะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่ผมลงคลิปนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ ผมคลิปดีๆแบบนี้ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคน